ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมามาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องของพระพุทธบาท เมื่อวันพุธก่อนได้พูดเรื่องราวของวัดเขาสะพานนาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เรื่องบวงสรวง เพราะการบวงสรวงนี่ ตามธรรมดานะ ในปัจจุบันนี้นักปราชญ์ทั้งหลายเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราวก็มีเยอะ และก็เห็นว่ายังเป็นเรื่องเป็นราวมีความสำคัญอยู่ก็มากเหมือนกัน แต่เรื่องนี้ก็ยกไว้เป็นเรื่องของบุคคลผู้เข้าถึงหรือไม่ถึง เพราะเรื่องของพระพุทธศาสนานี้เป็นเรื่องของอารมณ์จิตไม่ใช่วัตถุ คือถ้าหากว่าเรารักษาอารมณ์จิตหรือฝึกจิตละเอียดไม่ถึงแล้วจะเข้าพบพระพุทธศาสนาไม่ได้ เรื่องผีเรื่องเทวดาก็เหมือนกัน บางคนบอกว่าไม่มีผีแต่ว่ากลัวผี อย่างนี้ก็มีเยอะ จะมีจริงหรือไม่จริงก็จงอย่าค้นคว้ากันด้วยตำราเฉยๆเพราะผีเป็นนามธรรมเทวดาก็เป็นนามธรรม คำว่านามในที่นี้ก็หมายความว่าเราไม่สามารถจะเห็นได้โดยตาเนื้อ ต้องอาศัยอารมณ์จิตเห็น ก็จิตนี่จัดว่าเป็นนามธรรมเหมือนกันนามต่อนามสามารถจะเห็นกันได้ นี่เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะ เรียกว่านอกเหนือจากที่จะเล่าให้ฟัง หรือว่าพูดที่พูดนี่ก็พูดเพื่อเป็นการกันความสงสัยของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทว่าเราจะเห็นกันได้ยังไง ถ้าเราอยากจะเห็นผีเห็นเทวดาได้มันก็เป็นของไม่ยากเจริญสมาธิจิตให้เข้าถึงอุปจารสมาธิ เข้าถึงจริงๆนะ เข้าถึงอุปจารสมาธิแล้วตอนนั้นไม่ต้องทำอะไร ถ้ามีผีที่ไหนมีเทวดาที่ไหนมีพรหมที่ไหนเราสามารถจะเห็นได้ และเราก็สามารถจะเห็นนรกเห็นสวรรค์ได้ด้วยเพราะอารมณ์จิตในขั้นอุปจารสมาธิอารมณ์จิตเป็นทิพย์ ก็สามารถจะเห็นสิ่งที่เป็นทิพย์ได้จะได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้นี่เป็นของไม่ยาก แต่ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เจริญสมถะและวิปัสสนา ไม่สามารถจะเห็นผีได้ไม่สามารถจะเห็นเทวดาได้หรือพรหมได้สวรรค์ได้นรกได้ ก็จงรู้ตัวซะเถอะว่าท่านเองอารมณ์จิตยังไม่เข้าถึงอุปจารสมาธิ เท่านี้พอหรือยัง บรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่กำลังนั่งฟังอยู่พอหรือยัง อันนี้เป็นเครื่องวัดตัวเองนะ ท่านอย่าเข้าใจว่าท่านได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานหรือสมาบัติ8 ถ้าหากว่าท่านยังไม่สามารถจะเห็นผีเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรหมโลก เห็นเทวดาได้แล้วก็แสดงว่าฌานท่านก็ยังไม่ถึง ก็อุปจารสมาธินี่เป็นแค่อุปจารฌาน เรียกว่าใกล้จะเข้าไปถึงฌานอยู่แล้วเป็นบริเวณของฌาน เราจะเห็นกันได้ตอนนี้ ถ้าตั้งอารมณ์จิตเลยอุปจารสมาธิเข้าไปก็ไม่เห็นเหมือนกัน ฉะนั้นที่ท่านที่ได้ฌานเวลาเข้าฌานทรงฌานเต็มที่รักษาอารมณ์ให้เป็นอุเบกขาอารมณ์ เมื่อจิตสงัดจากนิวรณ์ดีแล้วถอยหลังมาถึงขั้นอุปจารสมาธิจิตจะเข้าไม่เข้าไปยุ่งกับนิวรณ์ ตอนนี้จะเห็นผีจะเห็นเทวดาได้อย่างสบายคุยกันได้อย่างกับคนธรรมดา นี่มาเรื่องปกติธรรมดาของ นักเคารพพระพุทธเจ้านะ คือว่าคนที่เคารพในพระพุทธเจ้าจริงๆนะ นับถือจริงๆการยอมรับนับถือจริงๆหมายความว่าเมื่อนับถือกันแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนกัน ไม่แยกออกนอกลู่นอกทางเรื่องผีเรื่องเทวดาเป็นของธรรมดาธรรมดาเห็นได้สบาย เอาวันนี้อารัมภบทขอผ่านไปเมื่อวันพุธก่อนนี้พูดถึงชื่อของคนคนหนึ่งผิดสถานที่ไป คือหมอประจวบร้านวรรณเวชบอกว่าอยู่จังหวัดสิงห์บุรีอันนี้ไม่ใช่ หมอประจวบวรรณเวชน่ะอยู่อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท นี่แกเคยมาหาบอกว่าอยากจะไปหาหลวงพ่อแพรองค์หนึ่งหาอาตมาองค์หนึ่งอยากจะมีของมีอยากจะเป็นคนมีลาภค้าขายดี ก็เลยแนะนำให้เจริญ กรรมฐานนะใช้คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าไปทำอย่างนายประยงตั้งตรงจิต เจ้าของห้างขายยาตราใบโพ เจ้าของห้างคนนี้เขาร่ำรวยขึ้นมาได้เพราะอาศัยคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทต้องการบ้างมาขอได้ที่อาตมาอาตมาพิมพ์แจกไม่ขาย สำนักหลวงพ่อปานไม่ขายสำนักศิษย์ของหลวงพ่อปานก็ไม่ขายไม่กันแต่แจกให้ หรือจะทำบุญหรือไม่ทำบุญไม่ได้คำนึงขออย่างเดียวให้มาแบบพุทธศาสนิกชน อย่ามาเป็นคนเป็นเจ้าเป็นนายพระ มาถึงก็นั่งขัดสมาธิคุยกันอย่างเพื่อน แล้วก็จะเอาโน่นจะเอานี่ทำลีลาว่าฉันเด่นกว่าพระอย่างนี้ให้ไม่ได้นะก็ขาดรัตนตรัย เพราะว่าท่านไม่ได้เคารพในพระรัตนตรัยให้ไม่ได้ทำมากันอย่างแบบพุทธศาสนิกชนแล้วก็บางทีขอน้อยก็ให้มากเพราะท่านเป็นคนดี ให้สมกับความดี เอาละเรื่องนี้ขอผ่านไปต่อแต่นี้ไปก็ขอออกจากวัดเขาสะพานนาค เรื่องของวัดเขาสะพานนาคก็กลับไปแวะวัดสักนิดหนึ่งความจริงยังไม่ถึงวัดนะแต่เรื่องมันผ่าน ผ่านก็ต้องแวะถ้าไม่แวะมันก็ไม่ได้เรื่อง ตอนนี้เมื่อเดินต่อไปตอนนี้หลวงพ่อปานชวนไปนมัสการพระพุทธบาทที่สระบุรี รอยพระพุทธบาทขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะนี่ว่ากันอย่างสำนวนนักเทศน์ ปรากฏว่าท่านเหยียบรอยพระบาทไว้ที่นั้นให้สัตภัณฑฤาษีนมัสการ โดยท่านฤาษีพวกนี้มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเมื่อฟังเทศน์สำเร็จอรหัตผลแล้ว ก็ขอให้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงอุปสมบทให้พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตให้เป็นพระ ไม่ต้องไปหาอุปัชฌาย์ แล้วก็ขอที่ระลึก สำหรับนมัสการพระพุทธเจ้าก็ทรงเหยียบรอยพระบาทเข้าไว้ เมื่อทรงแสดงรอยพระบาทเข้าไว้ในที่ตรงนี้แล้วก็กลับไปที่ประเทศอินเดียไปแสดงรอยพระบาทที่แม่น้ำอโนมานาทีอันหนึ่ง สำหรับปลาและนาคจะได้นมัสการนี่ตามตำนานท่านว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่านักปราชญ์ปัจจุบันบอกว่าเขาแกล้งทำขึ้น บอกว่าพระเจ้าทรงทำจ้างคนสลักแล้วก็ฆ่าช่างให้ตาย อันนี้เหตุผลไม่พอ นักบุญขนาดนั้นแล้วจะทำบุญกันสักทีหนึ่งแล้วก็จ้างช่างสลักแล้วก็ฆ่าช่างให้ตาย มันจะเป็นบุญเป็นกุศลอะไรเราคิดกันเองต่างหาก เรื่องนี้ต่างคนต่างก็เกิดกันไม่ทันจริงหรือไม่จริงปล่อยแล้วไปเป็นเรื่องของตำนาน พวกเราไม่ต้องมาคิดมาดูลีลาของพระธุดงค์ในสมัยของพ่อปานดีกว่าลีลาของหลวงพ่อปาน เมื่อออกจาก เขาสะพานนาคเขาวงพระจันทร์แล้ว ก็เดินไปสระบุรี ตอนนั้นไม่มีถนนหนทาง แล้วก็เดินลัดป่ากันไปตามสบายใจ ไปกันตั้งแต่ตอนประมาณ2 โมงเช้าไปถึงที่พระพุทธบาทคือว่าไปบ้างพักบ้างก็ปรากฏว่าได้เวลาประมาณสัก5 โมงเย็น คือไปกันอย่างแบบสบายๆ ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนเดินกันไปบ้างพักกันไปบ้างมีต้นไม้ร่มรื่นชุ่มชื่นไปด้วยอากาศในป่า มีความสงบสงัด พวกคณะธุดงค์คราวนี้มีของพิเศษติดตัวไปด้วยคือแม่ชีทาน้ำทิพย์ตาเห็นผีไป จะเดินไปที่ไหนก็เห็นสัตว์ทุกอย่างใต้ดินก็ได้บนต้นไม้ก็ได้บ้านเรือนใครจะอยู่ที่ไหนก็เห็นได้ใครกำลังทำอะไรอยู่ก็เห็นได้ เรียกว่าเป็นเรื่องของปัจจุบัน ข้างหน้าจะมีอะไรข้างหลังจะมีอะไรไม่ต้องใช้ฌานสมาบัติ รู้สึกว่าแม่ชีมีความเมตตาปราณีมากยังนึกถึงรู้สึกถึงคุณของท่านเวลานี้ บางทีท่านทั้งหลายจะสงสัยว่าแม่ชีนั่นคือนางพระจันทร์ลูกสาวท้าวกกนาคใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ตอบเพราะไม่รู้ไม่ได้ถามท่านนี่ท่านจะเป็นอะไรไม่สำคัญท่านเป็นผู้มีคุณก็แล้วกัน แล้วปรากฏว่าแม่ชีคนนั้นมีตาไม่กระพริบมีดวงตาแจ่มใสแสดงว่าเป็นเทวดาตามพระไตรปิฎก ก็ตามบาลีที่เรียนมารู้อย่างนั้นท่านบอกอย่างนั้นบอกเทวดาก็ดียักษ์ก็ดีไม่กระพริบตาถ้ายักษ์ก็ตาแดง ถ้าตาแจ่มใสก็คือเทวดาไม่กระพริบตาเพราะพวกนี้ไม่กลัวผงจะเข้าตา เป็นอันว่าความดีของแม่ชีเนี่ยอาตมายังเทิดทูนท่านอยู่ เมื่อเดินไปแล้วหลวงพ่อปานก็ถาม ว่าเห็นอะไรบ้างก็ตอบท่านว่าตามกำลังของที่แม่ชีให้มา ท่านก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันได้แต่เฉพาะปัจจุบันนะคุณนะแล้วก็เขาก็ให้มาแต่เฉพาะว่าถึงวัดเมื่อถึงวัดแล้วก็จะหมดอำนาจ พวกคุณอย่าลืมตัว เราจะเห็นอะไรได้หรือไม่ได้ก็ตามการเห็นนี่เป็นของดี ดูไปที่ว่าวันบนภาคพื้นดินมีคนเดินอยู่กี่คน แล้วก็ใต้ภาคพื้นดินนั่นมีคนที่ถูกฝังอยู่แล้วกี่คน สัตว์ที่กำลังเดินอยู่มีกี่ตัวในป่ามีสัตว์ที่กำลังตายไปแล้วมีซากทับถมพื้นแผ่นดินอยู่กี่ตัว อันนี้เป็นเครื่องวัดจิตของคุณนะว่าพวกเราเองก็มีสภาพเหมือนกับคนและสัตว์ที่ตายไปแล้วนั่นแหละ เขาก็เราก็มีสภาพเหมือนกันเขาเกิดมาแล้วเขาก็ตายเราเกิดแล้วเราก็ตาย เวลานี้เรากำลังเดินอยู่แต่เราอาจจะตายไปเมื่อไรก็ได้ นี่เรื่องความตายนี่คุณอย่าทิ้งเสียนะจงคิดว่าเราเป็นผู้จะตาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพระอย่าเป็นนักสะสมอย่าเมาในลาภนะ เวลาเป็นพระอย่าสะสมเงินให้มันมากเกินกว่าพอดีเอาไว้แต่ตามความจำเป็น ที่เหลือจากนั้นก็บำเพ็ญกุศลไปตามสมควรกับฐานะ สร้างในสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์อย่าเมายศเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ใครเขาตั้งก็อย่ารับ ถ้าพระเจ้าแผ่นดินท่านถวายด้วยความเต็มใจเราไม่ได้วิ่งเต้นก็รับมาแล้วก็วางยศเสีย หรือว่าเอาอย่าเอายศมาใช้รับเอามาเก็บไว้ รู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราเป็นผู้จะตาย และจงอย่าเมาในคำสรรเสริญของบุคคลทั้งหลายเขาฉันสรรเสริญเราว่าดีถ้าเราเลวแล้วเราก็ดีไม่ได้ ถ้าเขาตำหนิตีเตียนเราว่าชั่วแต่ว่าเราดีซะแล้วเราก็เลวไม่ได้เหมือนกัน อย่าไปเมาดูตัวของเราเป็นสำคัญ และก็เรื่องความสุขในกามารมณ์อย่าหลง คนที่หลงในกามารมณ์เต็มไปด้วยความทุกข์มีลูกมีเมียมีผัว มีหลานมีเหลนต้องทำงานจึงถึงกับตัวตายก็เอาความดีอะไรไม่ได้ เมื่อตายแล้วสิ่งที่เรารักก็ไม่สามารถจะติดตามตนไปได้ นี่เป็นคำตักเตือนของหลวงพ่อแล้วก็ชี้ให้ดูสัตว์ในนรกว่าพวกนี้เพราะอาศัยทำความชั่วนะ ความชั่วที่ตัวทำคือขาดศีลห้าไม่เคารพในศีลห้าลงนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายกันเป็นแถวพวกเราเห็นได้สบาย เพราะอำนาจของแม่ชี แล้วชี้ให้ดูเทวดาตั้งแต่ภูมิเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดาพรหมโลก ว่าท่านพวกนั้นกระทำความดีไว้จึงมีผลมีความสุขตามอำนาจของความดีที่ตนกระทำ พวกเราก็ชื่นใจรู้สึกขอบคุณแม่ชี เห็นภาพผีเห็นภาพเทวดาเห็นภาพพรหมอะไรเห็นภาพคนตายคนเดินคนทำงานเมื่อไร ก็รู้สึกนึกถึงความดีของแม่ชีที่เห็นให้น้ำทิพย์ที่น้ำทำตาเป็นทิพย์มาให้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาชั่วขณะหนึ่งเราก็พอใจเมื่อเดินกันถึงมาตามระหว่างทางถึงรอยพระพุทธบาทแล้ว หลวงพ่อปานก็นำขึ้นไปถวายนมัสการรอยพระพุทธบาท ตอนนี้ท่านก็พูดในฟังถึงบอกว่าพระพุทธบาทเนี่ยเป็นรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าจริง ฉันเคยพิสูจน์มาแล้วเรามาไหว้กันนี่พวกเธอจงอย่าไหว้เฉพาะรอยพระพุทธบาทนะ ถ้าไหว้เฉพาะรอยแล้วก็ไม่ถึงพระพุทธเจ้าหรอกจะติดอยู่แค่หินนี่แหละ ในเมื่อเรามาถึงพระพุทธบาทแล้วก็ควรจะไหว้ให้เข้าไปถึงพระพุทธเจ้าคือนึกน้อมถึงความดีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ ที่ต้องทรมานพระองค์ลำบากมาถึงเสียสงไขยกำไรแสนกัปบำเพ็ญบารมีมากว่าจะเต็ม เมื่อมีบารมีเต็มแล้วมีจิตหลุดพ้นแล้วมีความสุขแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วอาศัยพระมหากรุณาธิคุณ ความจริงท่านจะนอนสบายๆท่านก็ไปนิพพานได้แต่ว่าต้องเดินป่าเดินดงมาโปรดพุทธบริษัท และการสั่งสอนพุทธบริษัทด้วยการทรมานอย่างยิ่งมีป่าเป็นเรือนพักมีขอนไม้เป็นหมอน มีที่นอนอยู่กับพื้นดินอย่างดีที่สุดก็มีผ้าสังฆติปู นี่สมเด็จพระองค์สมเด็จพระบรมครูมีพระมหากรุณาธิคุณกับพวกเรา ทนลำบากยากเย็นถึงเพียงนี้ เมื่อเรามาพบความดีคือคำสั่งสอนของพระองค์แล้วก็อย่าทิ้งความดีขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเสีย เมื่อไหว้รอยพระพุทธบาทแล้วก็ไหว้ถึงความดีของพระองค์ว่าตั้งใจไว้ว่าเราจะเคารพในคำสั่งสอนของพระองค์ และจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์โดยเอาชีวิตเขาแลกอย่างเวลานี้ เมื่อหลวงพ่อปานกล่าวอย่างนี้แล้วพวกเราก็มีธรรมปีติขนพองสยองเกล้า มีความอิ่มเอิบใจ แล้วท่านก็พูดต่อไปว่าที่รอยพระพุทธบาทเนี่ยมีสิ่งมหัศจรรย์เหมือนกัน ถามว่ามีอะไรขอรับ แต่ก็บอกว่าดูไปในเขาดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรมีแต่หิน แต่ก็บอกว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่นี่ไม่ใช่พระบรมสารีริกธาตุ แต่ว่าเป็นพระพุทธอำนาจคือพระพุทธปาฏิหาริย์ฉันเคยที่ดงทุดงมาขอเห็นเสมอ ถามว่าเห็นอะไรขอรับบอกเห็นเป็นดวงดาวแล้วก็กลายเป็นรูปของพระพุทธเจ้าแสดงให้ปรากฏ ในการบางครั้งท่านดูอยากจะดูท่านฉัพพรรณฤาษีคือว่าท่านมหาเถระองค์แรก ที่พระพุทธเจ้ามาโปรดที่นี่ท่านก็ปรากฏตัวให้เห็น ก็เลยกราบเรียนถามท่านว่าวันนี้จะเห็นได้ไหมครับท่านก็บอกว่าลองดูก่อน เรื่องอย่างนี้นี่นะ ฉันให้สัญญากับพวกเธอไม่ได้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ดี ถ้าฉัตรพันธเถระ หรือฉัพพรรณฤาษีที่เป็นอรหันต์องค์แรกที่นี้ก็ดีท่านสงเคราะห์ ท่านก็สามารถจะแสดงให้เห็นได้ แต่ว่าท่านไม่สงเคราะห์ฉันก็ไม่สามารถจะบังคับท่านได้พวกเราเรามาตั้งสัตยาธิฐานกัน แล้วท่านก็พานำทำวัดสวดมนต์เสร็จ ตั้งจิตสงัด ตั้งอารมณ์ไว้ในอารมณ์ของกรรมฐานตามกำลังฌานและวิปัสสนาที่พึงจะพึงได้เต็มที่ ท่านให้เวลา3 ชั่วโมง นั่งกันตอนนั้นให้เริ่มตั้งสมาธิไว้3 ชั่วโมง ทำสมาธิเป็นฌานตรงวิปัสสนาญาณแล้วก็เข้าฌานกันใหม่ ว่ากันอย่างนี้3 ชั่วโมงพอถึงครบกำหนด3 ชั่วโมงต่างคนต่างก็ถอนสมาธิพร้อมกัน เรื่องของสมาธิไม่ต้องตั้งเวลา เมื่อจิตสงบจิตสงัดดีแล้วหลวงพ่อปานก็ตั้งสัตยาธิฐาน ว่าได้โดยชะบารมีที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญบารมีมาตั้งแต่ต้นเพื่อปรารถนาพระโพธิญาณ จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล ถ้าบุญบารมีของข้าพเจ้านี้พอสมควรในองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี ท่านฉัพพันธเถระก็ตามทีที่เห็นสมควรจะสงเคราะห์แล้ว ขอบารมีขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วและบารมีของท่านฉัพพันธเถระ กรุณาแสดงปาฏิหาริย์อย่างใดอย่างหนึ่งให้ปรากฏ และท่านก็ให้นั่งหลับตาภาวนาว่าพุทโธ และก็บอกว่าถ้ามีปาฏิหาริย์ปรากฏแล้วก็จะลืมตาก็ได้จะหลับตาก็ได้จะเห็นเสมอกัน เมื่อเวลาผ่านไปสัก2 นาที ได้ยินเสียงมันฟ้าร้องขนาดหนัก แล้วก็เหมือนฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงเปรี้ยง2 ครั้ง จิตพวกเราก็สงัดไม่มีใครสะดุ้งเพราะพร้อมแล้วที่จะตายถ้าฟ้ามันผ่าจริง เมื่อเสียงฟ้าหายไปเสียงลมอู้ปรากฏ เสียงลมหายไปปรากฏว่ามีดวงดาวใหญ่2 ดวง ดวงหนึ่งใหญ่มากมีแสงสว่างมากเหลือเกินคล้ายๆกับกระแสไฟฟ้าหลายๆแสนแรงเทียน อีกดวงหนึ่งย่อมกว่านิดหนึ่งมีแสงสว่างต่ำกว่านิดหนึ่งหลวงพ่อปานสั่งว่าทุกองค์ลืมตาได้ จิตใจภาวนาไว้ว่าพุทโธนึกถึงคุณความดีของพระพุทธเจ้า เมื่อดวงดาวปรากฏประมาณสักครึ่งชั่วโมงธรรมปีติของพวกเราเกิดขึ้นเต็มขนาด ว่าเดี๋ยวเดียวดวงดาวก็หายไปกลายเป็นรูปขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการปรากฏทรงแย้มพระโอษฐ์แม้สวยเหลือเกินบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่พูดนี้อยากจะให้บรรดาท่านพุทธบริษัทได้เห็นบ้างนะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง อาตมามีบารมีไม่เสมอหลวงพ่อปานทำอย่างนั้นไม่ได้ และอีกองค์หนึ่งก็ต้องเป็นท่านฉัพพันธเถระ นั่งอยู่ข้างๆทั้งสองท่านยิ้มพวกเราก็ลืมตาดู แลดูองค์สมเด็จพระบรมครูคล้ายๆกับดวงอาทิตย์ทรงกรดแม้สวยงามบอกไม่ถูก มีความอิ่มเอิบทรงแย้มพระโอษฐ์น้อยๆแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ภาพนี้แสดงอยู่นานปรากฏว่าใกล้อรุณ จึงได้หายไป เมื่อหายไปแล้วพวกเราก็มีความชุ่มชื่นกราบถวายนมัสการ นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทอำนาจพระพุทธปฏิหารย์ของพระพุทธเจ้า รอยพระพุทธบาทนั้นจะเป็นของพระพุทธเจ้าจริงหรือไม่จริงไม่สำคัญ แต่ว่าความสำคัญมีว่าถ้าเวลาเราไปไหว้นะ ถ้าเราไปไหว้ตรงรอยพระพุทธบาทจิตใจก็จะเข้าถึงแค่หินเท่านั้นแหละ อานิสงส์มันไม่มาก ถ้าเราจะไหว้ให้ดีจริงๆแล้วก็นึกถึงว่ารอยพระพุทธบาทนี่ใครจะทำก็ตาม แต่ถือว่าเป็นรอยพระพุทธบาทขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าคือพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนเราให้รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ เมื่อถวายนมัสการแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าคำสอนอันใด ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นโทษ ที่พวกเราพุทธบริษัทควรจะเว้นเราตั้งใจเว้นตลอดชีวิต แล้วก็คำสอนอันใดที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแนะนำให้ปฏิบัติ แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าเราจะปฏิบัติตามคำสอนนั้นตลอดชีวิตเอาชีวิตเป็นเดิมพัน อย่างนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจึงจะชื่อว่าเป็นพุทธสาวก และก็เราเดินเข้าไปถึงรอยพระบาทขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าหากว่าเรานึกถึงว่าถึงเดือนสามก็ดีถึงเดือนสี่ก็ดีนี่เราจะไปไหว้รอยพระพุทธบาทกัน แล้วก็ไปกันแบบสนุกสนานแบบไปเที่ยวไปถึงก็ไปซื้อทองปิดๆลงไปโดยไม่นึกอะไร หรือว่าไปถึงก็ไปตั้งใจขอหวยบ้างขอให้ค้าขายร่ำรวยบ้างขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หรือหนุ่มสาวรักกันอยู่กับใครก็ขอให้ข้าพเจ้าได้กับคนนั้นขอให้ข้าพเจ้าได้กับคนนี้ อย่างนี้ไม่ใช่ไปไหว้พระพุทธเจ้าแล้ว เราไปหาลาภกัน ก็พระพุทธเจ้าท่านมีแต่เฉพาะธรรมเป็นเครื่องบำบัดทุกข์บำรุงสุข ความสุขหรือความทุกข์นี่มันอยู่ที่ใจนะบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เปลื้องทุกข์ที่ใจ ถ้าใจสบายที่อย่างเดียวร่างกายก็สบายด้วย ท่านกล่าวว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจ ถ้าใจเราเข้าถึงธรรมะสักอย่างเดียวใจทรงวินัยสักอย่างเดียวเราจะมีความสุขตลอดชีวิตในสมัยที่มีชีวิตอยู่ และเวลาตายไปแล้วก็มีความสุขตลอดกาล เอาละบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านอัดคณะธุดงค์ของอาตมามีหลวงพ่อปานเป็นหัวหน้า นั่งชมบารมีขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาที่พระพุทธบาทอยู่3 วันนิมิตนั้นก็ปรากฏทั้ง3 วันเหมือนกัน แล้วจึงลาไปพระพุทธฉาย อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายเรื่องพระพุทธบาทวันนี้ก็ต้องขอยุติเพราะเวลาหมดเสียแล้ว ก่อนที่จะอำลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็ขอเตือนไว้สักนิดหนึ่งนะ นี่พูดกันทุกพุธต่อไปก็พูดกันทุกพุธเรื่องการเรี่ยไร เรื่องการเรี่ยไรนี่อาตมาไม่เคยใช้ใครให้เอารถเอาเรือหรือเดินไปเรี่ยไรชาวบ้านนะ ปรากฏมีมาแล้ว3 ปีซ้อนๆใช้ในนามของอาตมา ต่อแต่นี้ไปถ้าใครเข้าไปเรี่ยไรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทไปรถก็ดีไปเรือก็ดีเดินก็ตาม อ้างนามของอาตมาว่าใช้ให้ไปเรี่ยไรแล้วก็อย่าเชื่อเขานะ โยมจะทำบุญกับเขาก็ทำเถอะแต่ว่ารับรองได้ว่าเงินนั้นไม่ถึงอาตมา อาตมาได้รับการสงเคราะห์จากบรรดาญาโยมพุทธบริษัทโดยใช้04เป็นสื่อสาร เป็นสะพานบอกให้ก็สงเคราะห์กันมาปีหนึ่งเป็นแสนแสนเท่านี้พอแล้ว ไม่ต้องไปรบกวนบรรดาท่านพุทธบริษัทถึงบ้านคือถือบาตรไปขอทานหน้าบ้านประเพณีนี้อาตมาไม่ใช้ เอาละบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้ก็หมดเวลา ต้องขออำลาท่านพุทธบริษัทกลับก่อนในที่สุดนี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการขอจงดลบันดาลและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณ หากพึงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี